โอ้เสียงนกไหม ขันแต่เช้าสวัสดีครับผมพี่น้องพ้อกันแต่เช้าครับมื้อนี้ เอาบักดินมาลงกระโจมครับพี่น้อง ไม้ เป็นร้านเขาเจ้าถมไว้สิปลูกที่หรือหยังสักอย่างหนึ่งนี่แหละครับพี่น้อง ไม้ดีอยู่ครับนกก็มีอยู่แถวนี้ก็ได้ ขันแซวอยู่ครับ รับหน้าที่ลงกระโจมบักดินคือเก่าครับพี่น้อง <laughs> ดินต่ำๆแล้ว ได้ยินเสียงนกขันหลายก็ได้ หางบ่วง เดี๋ยวขออนุญาตหางบ่วงกันครับพี่น้อง เดินแล้วครับหาบักดินแล้วครับพี่น้อง สูบ่โอ้พี่มาสายไฟอีกตัวหนึ่งพี่ ไกลโพดครับพี่น้องเดี๋ยวบ่เห็นครับ คู่สูบ่ คือบ่เดิน <laughs> เห็นเลยครับตัวนี้ ฮะ พี่สองกุกตัวอยู่สายไฟ
ไปได้เพราะมันคิดแล้วไปเนี่ยคิดยังไง
บักดินมันดิ้นบ่
มันยัง มันยังไปหานี่แล้วมันมันต้อง
เสียงน้อยเก็บมาได้แล้วครับแต้มหนึ่งครับผมพี่น้องมองหันนี่ครับใส่ไปฟังพูน ต้นขี้เหล็กพุ่นครับ ว่าได้ภาพช็อตเหยียบดอก ตัวนี้ก็ได้ นกสิเป็นออก ปากขอครับพี่น้องแต่ว่ามันแห่งบ่ค่อย
เออปากของลูกอีก
มันสิเป็นปากขอครับแต่ว่าศพลางมันหันบ่บ่ค่อย บ่ค่อยโค้งลงน้ำครับพี่น้อง นกสิเป็นนกปากขอครับนกตัวนี้ อืม นกสิเป็นปากขอครับพี่น้อง ปากงอลงนี่ แต่ว่าปากลางเนี่ยบ่ค่อยประกบกันดีปานใดครับ แต้มแรกมาแล้วครับหมักเสียงหน่อยเก็บได้ครับผม หมักดิน หมักดินลงดินกับบ่ได้นกตัวนั้น มังไม้แหลกครับพี่น้อง ทรงสิปากคอครับ อืมแต่ปากลางมันประกบบ่ค่อยดีครับพี่น้องตัวนี้ เอาได้แล้วครับแต้มแรก มาแล้วครับ เดี๋ยวถ้าเบิ่งหมักดินก่อนพุ่นลงดินไปพุ่นครับ โอเคครับผมหนึ่งแต้มแล้วครับสุดยอดครับ งามวะ มันพอท่านถึงจังหวะมันลงสื่อนี่ แลนใส่เลยวะ
อืมเป็นไง
แลนมาทั้งผีบ่
ตัวตีขึ้นนกเอี้ยง
แลนมาแล้วแลนมาแล้ว แพ็คคู่เลยบ่ครับพี่น้องแพ็คคู่ถึงนกเขานกเอี้ยงเลยบ่ เอาเดินเดินเดินท้ายไป เดินไปทางไหน
เดี๋ยวมึงหานกเอี้ยงแล้ว
ฮะ โอ้ยมันละติด มันละติดนกเอี้ยงไปแล้วปากนั่นก็ได้
อ๋อแต่ว่ามันค้าอยู่ดิเหรอนกเขานกเอี้ยงดิ้นนะ
นกเอี้ยง
บ่ ยางมาทางนี้มันจะไปพุ่น มันจะไปซอยนกเอี้ยงเสย
โอ้ยเนาะ เอาเลย
แต่มันก็ย่างอย่างนี้ไปหรอก
อืม
ไปเลยไปเลยไปเลย
เข้ามาบ่เข้ามาบ่
ไปเลยไปเลย มันมีปากอะไรทั้งนั้นหรือเปล่า
มีมีสามปากคุณใส่ไว้
อืม
แต่ว่ามันถอยออกมาที่แหละ โอ้ยกูสร้างนกเอี้ยงนี่มันมึงเฮ็ดเอี้ยงของมึงวะ วันจันทร์ได้นกเขาตัวนี้แล้วนะนี่นะ
อืม
มันลงมาตรงปากนกเอี้ยงติดเลยนะนี่นะ
อืม
โอ้ยเนาะหามึงไง
คือบ่ย่างเลย คือบ่ย่างบ่ต้องคุณ มันบ่ย่างหรอกนะเดี๋ยวมันจะได้ ไม่ไปยืนตรงนั้นสิ ไม่ติดอย่างนี้
มันหลากวงไปเบิดแล้วอันที่ล่ะ
อืมใส่ใส่
รุดหรอบ่ ย่างคุยๆไปได้ฮะ
อืม เบิ่งละมั้งนกเอี้ยง
รุดแล้วมันบ่
อืม
อืมย่างหนีไปแล้ว
เขาก็จะย่างนี้ไปแล้วมัน
อืม โอ้เนาะ เจ้าตัวว่ามันบ่ลงดินเหมือนกัน มันบ่ทันได้ลงเลยซื้อนกเอี้ยงโอ้กูอยากขามันทิ่มเลยว่ะ อืมเดี๋ยวมันก็วนมาเดี๋ยวมันก็วนมา เข้าไปตรงนกบ่
ของเขาเราก็ย่างออก
เอาสู้อยู่ไปตัวนี้ก็ได้
โอ้ยตัวนี้ก็
เอาสู้อยู่ย่างเข้ามาแล้ว แน่
อยู่ถอยๆย่างๆอย่างนี้โอ้ไปไกลกันเนาะ
อืม อืม เอามาคู่แล้วก็หนีไปเลย กลับมาบ่ กลับมาบ่